iLoveToGoDotCom/shop ครับ
มาหาซื้อกันได้แล้วนะคะ งั้นวันนี้เราก็ขอตัวไปก่อน
ครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่เราเพิ่งจะมาขายเลย วันนี้จะมีขาตั้งกล้องมาแนะนำยี่ห้อ Fotopro หลังจากที่เราอาจจะรีวิวขาตั้งกล้องใหญ่ๆกันไปแล้ว
โปร
Fotopro ไปแล้ว คราวนี้เรามาดูขาตั้งกล้องที่แบบว่าเป็นระดับแบบ entry หรือคนที่แบบว่าใช้กล้อง mirrorless 500D 700D กันบ้าง ขาตั้ง Fotopro รุ่นนี้คือรุ่นอะไร
S3 ฮะ
Fotopro S3
ขาตั้ง Fotopro S3 เนี่ยทำขึ้นมาเพื่อกลุ่มของคนเพิ่งเริ่มต้นใช้กล้องเล็กๆ เช่น 100D 700D
หรือ mirrorless ก็ได้ compact ก็ยังได้
Mirrorless
คือจริงๆอะไม่อยากจะบอกว่าเฉพาะมือใหม่เท่านั้น ก็น่าจะเรียกว่าเป็นคนที่มีกล้องอย่างนี้ใช้อยู่อะแล้วฉันก็อยากใช้อะฉันก็อยากจะใช้ขาเบาๆบ้าง หรือว่าใช้ขำๆแบบใช้ในครอบครัวเป็น family use อย่างนี้เนาะ มาเริ่มจากดูภายนอกกันก่อน สเปคของมันเป็นขา4ท่อน
มันเป็นขา4ท่อนคือ 1 2 3 4 4 ท่อน
กางสูงสุดเท่าไหร่คะ
144 เซนคือเป็นอย่างนี้
144อ่ะอันนี้สูงสุดเลยนะ
สูงสุดแต่บอกก่อนว่าไม่ recommend นะให้รู้ว่ามันกางสูงสุดได้ผมสูง174 เซนขาอันนี้144 เซนก็คือประมาณนี้
จริงๆอ่ะไม่ว่าขาอะไรก็ตามแหละ คือจะดึงสูงสุดอ่ะมันก็เอาเป็นทางเลือกสุดท้ายเพราะปกติเราก็จะไม่ให้มันดึงสูงสุดอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นขาอะไรเพราะเรากลัวเรื่องของความสั่น
ใช่ คือมันยิ่งเข้าไปชิดไอ้ตัวตรง center column ตรงนี้มันก็ยิ่งจะมั่นคงมาก
แต่ให้รู้ไว้ว่ามันดึงสูงสุดได้คือ144เซนแล้วก็หดสั้นที่สุด 45.7 เซน อ่ะหดให้ดูดีกว่า
หดสั้นสุด 45.7 เซนนะครัช
ก็ถือว่ากระทัดรัดเนาะเวลาพับแบบเราจะพกไปนั่นไปนี่อ่ะ
นี่มันเข้ามาแล้วก็บิดตัวนี้นะนี่แล้วเอาเข้าอย่างนี้
ไอ้ตรงก้านตรงเนี้ยมันก็จะไม่ออกมาเกะกะเนาะ
เพราะมันเก็บเข้าตรงนี้ได้
พับเข้าเรียบร้อยเลย
ซึ่งเวลาหดสั้นสั้นสุดแบบนี้
พับสั้นสุด 47 เซนจะบอกว่าน้ำหนักของมันอ่ะ 1.1 กิโลเท่านั้น
ถือว่าเบามาก
ถือว่าเบามากหลังจากที่เรา
แบกหนักๆมาแล้ว
<laughs> ไม่เกี่ยวตัวมันก็เบาอยู่แล้ว
ใช่นี่ก็คือน้ำหนัก 1.1 กิโล
ทำจากอลูมิเนียม
ตัวขาตัวนี้
ตัวขาทำจากอลูมิเนียม
ส่วนตรงนี้เป็นพลาสติก ABS
เป็นพลาสติก high quality ดีกว่า ที่เรียกว่ามันมีความแข็งแรง
มากกว่าพลาสติกทั่วไป
มากกว่าพลาสติกธรรมดาใช่
มันไม่เหมือนพลาสติกกระจอกกระจอกอ่ะ
เรารู้สึกได้ ต้องมาเห็นงานต้องมาเห็นงาน
มาดูเนื้องานเอา
มันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละเพราะว่ามันเบาไง มันน้ำหนักเบา
ใช่
เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดก็จะหนักมาก รับน้ำหนักสูงสุดได้กี่กิโลคะ 2.5 กิโลใช่
700D บวก 1855 IS STM หนัก 1 กิโลกว่าๆที่มันรับ max สุดเท่าไหร่นะ
max สุดคือ 2.5 กิโล
2.5 กิโลเพราะงั้น 700D
สบาย
สบายถ้าเปลี่ยนเป็นเลนส์ 10-22 ล่ะ
ถ้าเป็นเลนส์10-22 เนี่ยมันหนัก 385
385 กรัมบวก 700D 525 กรัม
525 กรัม ก็กิโลกว่าเหมือนกัน
แล้วลองไปที่เลนส์ 85 ล่ะ
เลนส์85 มัน 425 กรัม
บวก 700D
เป็น 950 นี่เราบวกเลขผิดบ้างเปล่าเนี่ย
ผมว่าคุณบวกผิดมาตลอดนะฮะ
เอาเครื่องคิดเลขมาสิ
เดี๋ยวคำนวณใหม่นะเนื่องจากว่าพี่ก้าวนะฮะเรียนทางด้านศิลปภาษามานะครับก็นะฮะ
ฉันไม่เคยเรียนบวกเลขเลยเหรอเนี่ย
บวกไปบวกมาเป็นกิโลเลยฮะมาเริ่มก่อน 700D บวกกับ 1855 ISSTM 525 บวก
525 บวกกับ 480
480 1 กิโล
นิดๆ 700D กับ
นิดๆ
10 22 บ้างก็เป็น525บวกกับ385 910 กรัมถ้าเป็น
910 กรัม
700D บวกกับเลนส์85 525บวกกับ425
950 กรัมนะครับ
โหยแล้วถ้าเกิดว่า 700D ติดเลนส์ fix 50 นี่ไม่ต้องพูดถึง
ถ้าคุณใช้ซีรีส์ 700D รับเลนส์สำหรับมือใหม่ได้หมด
ไม่ได้หนักเกินไปกว่า 2.5 กิโลเลยเพราะฉะนั้นก้าวถือว่าอันนี้ก็โอเคเลยสามารถใช้งานได้
อันนี้ก็คือ plate นะฮะที่เป็นพลาสติก ABS plate ตัวนี้เป็น Quick Release เลย นี่นะฮะเสร็จแล้วก็ กดล็อกเข้าไปมีเสียงดังแปะแล้วทีนี้เวลาจะเอาออกมันจะมีตัว safety อยู่ด้วยตัวนี้คือตัว safety ถ้าคุณไม่กด safety เป็นยังไงคุณเอาไม่ออก
ดึงไม่ออก
เอาไม่ออกนะฮะคุณต้องกด safety นะครับ กดปึ๊บ ปึ๊บออกมา ดึงออกมาได้จบเรื่อง plate ไปแล้วเรามาเรื่องเป็นหัว pan กับหัวทิว
หัว pan เป็นขาที่เป็นหัว pan tilt ขึ้นทิวลงได้
เวลาเราจะ pan เราก็หมุนอันนี้อันนี้มี QR code เนี่ยแล้วก็ pan ไป
<laughs>
นี่ฮะ
อ๋อคือเราบิดไปทางนี้
ใช่
บิดไปทางนี้ก็คือ pan ได้พอเราจะไม่ใช้แล้วเราก็ล็อกอย่างนี้ถูกป่ะ
ใช่ ใช่การบิดให้มันแน่นขึ้นเนี่ยมันจะเกี่ยวกับความหนืดของการ pan ด้วยนะ
อ๋อ
แล้ว pan เนี่ยรู้สึกเลยว่านุ่ม มือใหม่ที่จะลองเอาไปใช้กับงานวิดีโอดูอะตัวนี้น่าเล่นอะคือแบบนุ่มใช้ได้เลยอะดูดิ
อืม อืม
คราวนี้ควบคุมการทิ้วบ้างตัวนี้จะควบคุมการทิ้วเราก็ปลดล็อก นี่ทิ้ว สังเกตนะฮะค่อนข้างจะนุ่มใช้ได้เลย ควบคุมการทิ้ว
ทีนี้ฟังก์ชันถัดมาสามารถทำพาโนรามาได้
เราเห็นแบบนี้มันหมุนงี้ได้ใช่ไหมหมุนงี้ได้นะเราก็คิดเอ้ยอย่างนี้ก็ pano ไปเลยไหมจริงๆเขาทำส่วนของ
อ๋อ
pano เอาไว้โดยเฉพาะเลยก็คือควบคุมด้วยตัวนี้ หมุนแบบนี้นะฮะเป็นการปลดล็อก คุณจะหมุน pano มันได้เลยเห็นไหม เมื่อกี้คุณอาจจะสงสัยว่าเอาใช้ pan ได้ไหม
ใช่ใช่
คือพาโนรามาเนี่ยมันจะมีสเกลอยู่เนี่ยมันจะมีสเกลอยู่ตรงนี้นะฮะเวลาที่เราหมุนพาโนรามาเราก็ดูเป็นสเกลไปก็ได้ไม่ต้องมานั่งจำ
ใช่ เพราะว่าตรงนี้มันมีลูกศรด้วยนะลูกศรชี้บอกว่าเราหมุนไปถึงเลขอะไรบนสเกลนี้แล้วอะใช้จำตัวเลขเอาตรงสเกลนี้ก็ได้ไม่ใช่แบบจะต้องไปนั่งจำตรงภาพแล้วบางทีเราก็อาจจะสับสนภาพ
สมมุติว่าสูตรเราคือ15องศาเราก็มองตรงนี้เอาหมุนทีละ15หรือทีละ10องศาไม่ต้องมานั่งจำภาพฮะก็สบายนะครับ
ใช่ก็เนี่ยดูขีดเอาถ้าเป็นก้าวก็จะดูขีดเอาว่าก้าวหมุนมาถึงขีดไหนแล้วแล้วก้าวก็จะนับไปง่ายกว่ามานั่งดูภาพบางทีจำไม่ได้
แล้วเวลาที่หมุนกลับมาที่0องศาเนี่ยมันจะกึกด้วยนะ
เหมือน snap
กึกมัน snap
เข้าหาศูนย์
ครับ snap เข้าหาศูนย์ด้วย ปึ๊บ โอเคแล้วไม่ใช้พาโนรามาก็ล็อกด้วยการหมุนไอ้ก้านนี้แล้วก็ตัวรองเท้ายางตัวนี้มันออกแบบให้ยึดเกาะกับพื้นได้ดี
มันเป็นซี่ๆไงมันจะไม่แบบลื่นปรื๊ดอะความเฉียงของตัวรองเท้ามันอะเนาะมันก็คือมันรับกับองศาการกางขาเพราะฉะนั้นมันจะแนบสนิทเวลาที่เรากางขาเต็มที่มันก็จะ เหมือนกับความเอนของมันอะ
ฉากเมื่อกี้ที่เราให้ดูรองเท้ายางเนี่ยเหมือนกับเราได้ test อะไรคุณรู้ไหมไม่ใช่แค่ให้ดูรองเท้ายางเรา test ว่าเพจเนี่ยมันยึดเกาะกับกล้องดีแค่ไหน
อ๋อถึงแม้ว่าเราจะทำท่านี้กล้องก็ไม่หล่นออกจากขาอย่างงี้
เห็นไหมฮะ ใช่คือเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยซื้อขาตั้งสมัยเริ่มเล่นใช่ไหมมันไม่ได้มียี่ห้อมากเราก็ติดกล้องแบบนี้แหละเราก็ถืออย่างเงี้ย
เราย้ายที่ไงเหมือนแบบเรามูฟกองงี้
ได้ที่ แล้วมันก็หล่น
โชคดีที่เป็นพื้นหญ้าไง
แต่นี้ก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็อย่าไปเสี่ยงคือสเปคเขาไม่ได้ให้มาเขย่าเขย่าเขย่าอย่างเงี้ยเพราะงั้นเวลาจะขนย้ายก็ควรจะตั้งตรงๆอันนี้บอกกันไว้ก่อนนี่คือสิ่งที่เราเคยพลาดก็คือเรามาแบบนี้แล้วถ้าขาตั้งมันมีอุบัติเหตุอะไรขึ้นน่ะไม่คุ้มเลยเราก็ safety กล้องแบบนี้ดีกว่า
ก็ทุกครั้งจะใช้งานก็ตรวจล็อกดูความเรียบร้อยอะไรของตัวขาให้ดีก่อนแหละ
ใช่
สุดท้ายแล้วนะไม่ว่าจะขาอะไรจะใช้งานขาอะไรก็ตามก็ต้องดูทุกอย่างดูน็อตดูอะไรโอเคเรียบร้อยแล้วค่อยเอาไปใช้
ใช่ ต่อให้ขาโปรก็เหมือนกัน
ถัดมาดีกว่าขาพุ่งออกมาได้เวลายืดแล้วก็หดกลับได้เวลาเทเก็บ
ขาพุ่งออกมาได้เวลายืดอันนี้จะฟีเจอร์คล้ายๆกับขาตั้งหลายๆตัวในยุคนี้นะฮะแล้วตรงนี้นะฮะก็คือสามารถจะกำเข้าไปได้เลย กำ กำ
คราวนี้จะกางพุ่ง
อันนี้ก็เห็นแล้วว่าขามันพุ่งออกมาได้นะครับ
มันก็เป็นความสะดวกรวดเร็วในการแกะออกใช้งานจะเก็บจะย้ายที่จะอะไรมันก็รวดเร็ว
จะหดจะกาง อีกอันหนึ่งก็คือไอ้ตัวล็อกตัวนี้นะฮะ ค่อนข้างนุ่มมือดีดออกนุ่มมือ ไม่เจ็บ ฟังเสียง รู้สึกได้เลยว่ามันนุ่ม
มันรู้สึกมันไม่แข็งมันใช้ง่าย
แล้วก็การออกแบบแบบนี้มันสามารถทำให้เราเนี่ยปลดล็อกได้ในการกำแค่ครั้งเดียวเนี่ยฮะกำเข้าไปอย่างนี้ปึ๊บปลดล็อกได้แล้วสมมุติจะล็อกก็กำเข้าไปทีเดียวอย่างนี้ นุ่มมือ
โอเคทีนี้ถัดมาอีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือสามารถกลับหัว center column เพื่อถ่าย macro ได้
มันให้อะไรมาเยอะขนาดนั้นนะขาคือ
ก็ยังจะถ่าย macro
มือใหม่คุณต้องทำได้ทุกอย่างเลยใช่ไหมคุณต้องฝึกทุกอย่าง
ใช่ใช่ฉันไม่ยอมน้อยหน้าโปร
อุตส่าห์จะกลับหัวถ่าย macro ได้ผมจะทำให้ดูว่ามันกลับได้ยังไงอย่างแรกก็คือเราจะต้องปลดล็อกนี้ก่อนปลดล็อกนี้ปึ๊บแล้วก็ดึงออกมา คือมันจะมีเส้นล็อกโอเคเข้าไปแล้วเสร็จแล้วก็ล็อกตรงนี้
ถึงเวลาทำงานคนเดียวเนี่ยมันไม่วุ่นขนาดนี้
นะครับถ้าหลายคนวุ่นตลอดสังเกตว่าเลนส์โดนขาใช่ไหมเราก็ต้องหมุนแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก หมุนไปเนี่ยฮะ อ๋อเป็นนี้
ล็อกสิล็อก
ล็อกครับ
ทีนี้มี macro ไหมมีเห็ดปะ
มันยังไม่มีเห็ด
แต่เอาให้ดูว่ามันทำอย่างนี้ได้แล้วกันเนาะ
เนี่ยแล้วเวลาตั้งเงี้ยอะ
อยากจะติดแฟลชอะ
ติดเพื่อ เอาหัวลงมา ตรงนี้นะฮะมีสิ่งนี้มาให้คุณด้วย เครื่องมือ ให้มาทั้งสองอัน
คืออันนึงหายไง
มือใหม่ <laughs> ชอบทำหาย
ชอบทำหาย
เอาไว้ทำอะไรนั่นหายไปแล้วหนึ่งอันเห็นตรงนี้ป่ะสมมุติคุณใช้ไปนานๆเข้าอ่ะมันก็อาจจะหลวมได้ถูกป่ะคุณก็สามารถใช้เครื่องมือตัวนี้ไขให้มันแน่นขึ้นได้สมมติว่ามันหลวมจังไม่ชอบไขให้แน่นขึ้น
เอานั่นไงเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เนี่ยเห็นไหมคือเราเคยเจออยู่แล้วแบบไปเที่ยวเนี่ยแล้วก็มันก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ความหลวม
ก็คือพอเราใช้ไปนานๆมันเริ่มหลวมมันเป็นทุกตัวแหละเราก็ต้องเอาไอ้ประแจสระอาเนี่ยมาขันให้มันแน่น
ใช้เสร็จก็เก็บเข้าไป นี่รูอยู่นี่ แค่นี้เองหลายคนอาจจะสงสัยบอกพี่แล้วผมอยากถ่ายภาพแนวตั้งอะทำไงก็พี่บอกพี่แพนอะแล้วพี่ก็ถิวอะ แล้วมันจะเป็นแนวตั้งได้ไงอะพี่มันมีวิธีฮะน้องปรับทิวก่อน ปิ้วลงมาอย่างงี้ ล็อกแล้วน้องใช้ไอ้ตรง panorama panoramic เนี่ย บิดออกเนี่ยแล้วน้องก็หมุนฮะ ป๊าบล็อก แค่นี้ก็เป็นการถ่ายแนวตั้งแล้ว
ถ่ายภาพแนวตั้งแล้วอีกอันนึงก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยก็คือมีจุดให้ถ่วงถุงทรายได้นอกจากถ่ายภาพนิ่งแล้วอ่ะมันก็สามารถถ่ายวิดีโอได้ด้วยเพราะฉะนั้นการมีหัวมาที่ support การถ่ายวิดีโอนี่ก็ work มาก
เวลาที่คุณเป็นมือใหม่เนี่ยคุณน่าจะได้ลองหลายๆอย่างนอกจากถ่ายภาพนิ่งได้แล้วเนี่ยคุณน่าได้ลองเล่นถ่ายวิดีโอดูบ้างเพราะว่าใครจะไปรู้ว่าคุณมาถ่ายวิดีโอแล้วเกิดชอบ
ขาตั้งมันก็ support อยู่แล้วเลย
มัน support ให้คุณได้ลองหลายๆอย่างอย่าไปปิดกั้นเพราะผมเนี่ยเป็นคนที่เกลียดงานวิดีโอมาก
ในตอนแรก
ในตอนแรกใช่
ตอนนี้ตัดวิดีโอแบบเป็นร้อย
คือเราไม่รู้ไงเราไม่รู้ว่าเราอาจจะชอบก็ได้ถ้าเราได้ลองทำมันจริงๆ
ไม่หรอกสมัยนี้คนทำคอนเทนต์อัพขึ้น YouTube กันเยอะมากเพราะฉะนั้นขาตั้งอันนี้ออกมาก็
ครับ
support เลย
ใช่ความรู้สึกตอนที่เรา pan ตัวเนี้ยหรือทิวอ่ะเรารู้สึกได้ถึงความหนึบ ของมันเนี่ย ผมรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันโอเคนะมันโอเคที่จะลองเล่นเป็นวิดีโอมือสมัครเล่นเนี่ยได้ลองสัมผัสมันดู
เดี๋ยวเราจะมาทดสอบถ่ายภาพนิ่งแล้วก็ถ่ายวิดีโอบนขาตั้ง
ครับ
Fotopro S3 ดูว่าเราจะได้ภาพยังไงแล้วก็เราจะได้ภาพวิดีโอมาเป็นยังไงด้วยก่อนจะไปลงมือ
ครับ ครับ ฮะ
เราอยากจะพูดถึงราคา
คุยมาตั้งนานราคาเท่าไหร่บอกว่าสำหรับมือใหม่โหพี่ถ้าซัดเข้าไป 9,000 นี่ผมไม่ไหว
ขาตั้งวิดีโอสำหรับมือใหม่นะคะคุณคิดว่าเท่าไหร่
ขาตั้ง
บอกเลย 1,650 บาท
ไม่รอผมเดา
ไม่รอ 1,650 บาทไม่แพงในความรู้สึกของเดียนที่เห็นที่จับของตอนนี้นะถ้าเกิดว่าใครแบบสนใจลองจับดูแล้วก็จะรู้สึกได้ว่าเรารู้สึกมันไม่แพงกับฟีเจอร์ที่มีแล้วก็แบบการใช้งานอย่างเงี้ย
ตอนแรกผมตกใจอ่ะว่าเฮ้ย1,000 กว่าบาทเนี่ยนะ
ใช่
มันทำได้ขนาดนี้แล้ววัสดุเป็นแบบนี้
ใช่ ในความคิดเห็นก้าวถือว่าราคาโอเคซื้อหาได้แล้วนะคะที่ ilovetogo.com/shop งั้นเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานถ่ายภาพนิ่งว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วกันเนาะ
ครับจะมีถ่ายวิดีโอกับถ่ายภาพนิ่งถ่ายภาพนิ่งเนี่ยจะถ่ายตอน twilight ไปเลยแล้วคือลาก speed ยาวๆ test ไปเลยดูว่าขามันรองรับได้ไหม2วิ5วิ15วิ 30 วิ
ถ่ายไฟรถวิ่ง
test แบบโหดแบบขาที่แบบเราใช้กันปกติเลยอันนั้นคือถ่ายภาพนิ่งถ่ายวิดีโอ เราจะใช้เลนส์ f กว้างก็คือ 50 f 1.8 เลนส์ที่มือใหม่ควรจะต้องมีอยู่แล้ว pan tilt ด้วยเลนส์ 50 f 1.8 ทำ bokeh สวยละลายหลังกระจาย แต่ไม่มีขาตั้งไม่ได้ เพราะงั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากงานวิดีโอก่อน แล้วรอ twilight เข้าเป็นภาพนิ่ง เดี๋ยวขอเอาเลนส์ก่อน
ขาตั้ง Fotopro S3 มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะคะ มีสีเขียว สีฟ้านะคะ แล้วก็สีแดงนะคะ แล้วก็สีดำนะคะ สีเขียวนะคะจะสื่อถึงโซเชียลในด้านของการแชท WeChat Line WhatsApp อะไรก็ตามที่เป็นสีเขียว สีฟ้าก็คือ Facebook นั่นเอง สีแดงนะคะจะสื่อถึง YouTube ค่ะ ใครจะถ่ายวิดีโอก็แนะนำให้ใช้รุ่นนี้นะคะ ให้ซื้อสีแดงไปใช้สำหรับงานวิดีโอนะคะ ถ้าใครจะถ่ายภาพนิ่งก็แนะนำเป็นสีดำนะคะ เพราะฉะนั้นใครจะถ่ายทั้งวิดีโอและภาพนิ่งควรจะซื้อ 2 อัน
มั่วแล้ว
บางคนอาจจะไม่ได้ชอบสีสันไงเขาก็มีสีดำมาให้
เพราะงั้นก็จะมีอยู่4สีทั้งหมด
มีทั้งหมด4สี ใครชอบสีไหนก็เลือก แต่เราชอบสีนี้เพราะมันเป็นสี I love to go
สี YouTube ด้วย
สี YouTube
เพราะเราเกิดมาจาก YouTube
โอเค งั้นคุณควรจะเริ่มถ่ายวิดีโอได้แล้ว
เดี๋ยวเราจะใช้เลนส์50 f 1.8 เลนส์จิ๋วราคาประหยัดที่แสนดีตัวนี้
มั่นใจคนไทยเกินร้อย มือใหม่ทุกคนมี
เพราะมันถูกมาก
เราเชื่อว่ามี แล้วก็ถ่ายอะไร อย่างพี่เคส ถ่ายแมงปอ ถ่ายยอดหญ้าอยู่ที่บ้าน
ถ่ายดอกไม้ จะทำการ pan ช้าๆแบบนี้นะ
แล้วให้ก้าวทำอะไรก็ได้เหรอ
ใช่คุณอาจจะ act ท่านู้นท่านี้อะไรเหมือนถ่ายรูปแหละแล้วเดี๋ยวเราเอาหลายๆช็อตมารวมกันกลายเป็นวิดีโอสั้นๆ act ได้เลย โอเค กำลังถ่ายคล้ายๆกับช็อตเอามาทำเป็นวิดีโออ่ะก็จะมีลักษณะใช้การ pan ค่อนข้างเยอะก็จะต้อง pan ให้นิ่มๆอ่ะซึ่งหัวมันก็ support ได้ดีนะเดี๋ยวไปดูผลงานเอาเองแล้วกันแต่ผมขอหลายๆช็อตหน่อยแล้วกันเอาเลย โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นทิว
ทิวนี่คือขึ้นลงอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ขึ้นลง ผมจะเล่นทิวผมจะล็อก pan ก่อนนะครับแล้วก็จะคือจะทิวปรับตรงนี้ให้มัน support กับความนุ่มในการ tilt ลอง test tilt ดูก่อนนะ ให้มันโอเคนะเอาแล้วนะเดี๋ยวผมจะทิวลงแล้วเดี๋ยวผมให้สัญญาณ โอเค โอเคนี่คือทิวไปหา location ต่อ ก็เดี๋ยวผมจะให้เดินเข้ามานะแล้วเดี๋ยวผมจะ follow focus อ้าวเดินเลย โฟกัสผิดทางโทษทีกลับไป <laughs> เอาละเดินเข้ามาช้าๆ พอเดี๋ยวเดินเข้ามาแล้วก็ทำท่า acting ตรงจุดนั้นแล้วกันเดินเข้ามา ก็ประมาณนี้ฮะก็เดี๋ยวเอาไปต่อก็ได้ประมาณ3ช็อตนะฮะก็ให้ดูเป็นตัวอย่างว่า
เดี๋ยว director ก็จะเอาไปรวมกันเป็นวิดีโอมาให้ดู
เลนส์แบบนี้ ใช่แต่เดี๋ยวผมจริงๆผมดีไซน์ไว้ช่วง twilight เดี๋ยวจะถ่ายวีโออีกเพราะเมื่อกี้ไม่ได้เปิด f 1.8 นะเมื่อกี้เปิด f4 เพราะว่าแสงมันสว่างมากไงมันสว่างเกิน
แล้วเวลาถ่ายวิดีโอคือเปิด speed shutter ได้แค่50 1:50
ใช่ 1:50 เท่านั้นนะฮะ ISO 100 แล้ว f ก็ 1.8 ไปได้สว่างเกินไปไม่ได้เอาฟิลเตอร์อะไรมาเพราะเลนส์50 ด้วยไม่ลงทุนซื้อนะฮะ
ไม่ติดฟิลเตอร์ด้วยอ่ะ
ไม่ติดอะไรเลยฮะ
คราวนี้เดี๋ยวเราถ่ายภาพนิ่งดีกว่า
เดี๋ยวรอช่วง twilight เดี๋ยวมาเจอกัน คือวันนี้ลมแรงมากก็จะขอความนิ่งแบบเต็มที่ก็หมายความว่าผมจะไม่ยกตัว center column ขึ้นก็คือจะเอาชิดกับตัวขาไปเลยคือปกติใช้หัวบอลใช่ไหมวันนี้เราหันมาใช้หัวที่เป็นหัว pan เราก็รู้สึกว่าไอ้หัว pan แบบหัววิดีโออย่างเงี้ยมันถ่าย land ง่ายนะเพราะว่าถ่าย land เราไม่จำเป็นต้องพลิกไปพลิกมาถูกไหมเราดูเส้นให้มันตรงการที่หัวมันปรับทิศทางเฉพาะทิศของมันได้เนี่ยค่อนข้างจะง่ายต่อการที่จะทำเส้นให้ตรงได้
จริงๆตรงเนี้ยฟ้ายังขาวอยู่เลย
ยังไม่ถึงเวลาเดี๋ยวรอก่อนก็เอาเป็นว่าตอนนี้เรา
ต้องรอ
set up กล้องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวค่อยมาถ่ายต่อ
เดี๋ยว twilight มาเจอกัน
ตอนนี้ twilight เริ่มแล้วเราก็จะลองบททดสอบเกี่ยวกับ speed shutter
เราจะเริ่มจาก2วิแล้วก็5วิและ10วิแล้วก็30วิลาก speed shutter ให้ช้าลงเรื่อยๆ
งั้นเราจะเริ่มจาก2วิ
น้อยรถมันน้อย
ทุกคนไปอย่างเนิบช้า
จริงๆวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนะคะจะเลิกอย่างนี้นะคะแนะนำให้มาเที่ยวสาทรเพราะว่าคนน้อยมากเลยค่ะ
2วิมาแล้ว
ซูมดูเลยว่ามันชัดไหม
โอเคผ่าน
สำหรับ2วินะคะก็ผ่านสำหรับขาตั้ง Fotopro S3 ค่ะคราวนี้เรามาดู5วิกันบ้าง เอาเลย
5วิผ่านไปนะค้รับ
โอ สวยดี
ขอซูมดูนะฮะ
ซูมดูว่าชัดหรือเปล่า
มีการสั่นไหวไหม5วิยังรอดนะฮะ
5วิรอด15วิ
นี่คือจะเอาให้มันใช้เท่าขาตั้งโปรเลยใช่ไหม
ใช่
อ้าว5วิลาก
15 วิ
15 วิลากไปเลย นานนะ
ก็15วิอ่ะ
อึดอัดเลยเนี่ย
เดี๋ยว30วิเดี๋ยวเราจะกินลูกชิ้นรอ
มาแล้วมาแล้วถือว่าชัดป่ะวันนี้
เป็นไงบ้างอ่ะชัดชัดชัด
ถ้าเกิดมองตรงนี้ผ่านไหมผมว่าผ่าน
มันไม่ได้เบลอมันไม่ได้มีการสั่นไหวแบบเหมือนกับความสั่นไหวของขาตั้งอ่ะแล้วมันทำให้เกิดภาพสั่นไหวมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ใช่ 30
30เลยตอนนี้กำลังจะ30วิซึ่งพี่บอมบอกว่าอาจจะอึดอัดพี่บอมเขาถือสายลั่นไงเขาไม่อยากให้สายลั่นมันแกว่งอะลักษณะเนี้ยก้าวว่าใช้รีโมทดีกว่าเนาะ
ดีบ้างดีกว่ารีโมทดิ
ใช้รีโมทชัตเตอร์
30 วิ
รีโมทเราก็มีขายนะคะ อย่าพูดให้ตลกใช่ไหมเพราะว่าต้องนิ่ง
ไหนดูดิ
อ่ะซูม
โอเคนะฮะไม่มีการเบลอ
ไม่เบอร์
จากการสั่นไหวเลยนะครับ
ผ่านค่ะ
ใช้ได้นะฮะผ่านฉลุย30 วิ max สุดของกล้องตัวนี้ถ้าไม่ไปเล่นที่ Shutterbug
ผ่านค่ะ
เพราะงั้นสรุปว่าขาตั้งตัวนี้
ใช้งานได้จริงค่ะสำหรับ
ใช้งานได้จริง
Fotopro S3
เดี๋ยวเราจะ test วิดีโอตอน twilight นะฮะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปเลนส์50 f 1.8 เปิดที่ 1.8 มาช่วยผมเปลี่ยนเลนส์มา ก็จะลองถ่ายวิดีโอแล้วเก็บแสงไฟดูขอผมโฟกัสก่อน ISO 1600 นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไฟด้วยไอ้นี่มือถือแล้วเดี๋ยวผมจะ pan ก็เลยผมจะ pan นะ อีกทีนะ pan ไปแล้วคุณก็ bye bye อย่างนี้ไปนะแล้วก็ทำท่า เอาละเดี๋ยวจะ pan มานะทำอันยองดีกว่าอันยอง
อันยอง อันยอง
โอเค โอเคแล้ว เป็นไง
ก็ดีนะ ดูมันใช้งานได้จริงด้วย
มันโอเคเลยนะกับเงินที่คุณจ่ายไปเท่าไหร่อะ
1,600อ่ะ1,650 บาท
สำหรับมือใหม่ที่แบบจะได้ลองทำอะไรใหม่ๆดูบ้างเงี้ยทั้งถ่ายภาพนิ่งทั้งถ่ายวิดีโอคือมันก็
ถ่ายวิดีโอครอบครัวเก็บเอาไว้ดูก็ได้ค่ะพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างนี้เนอะตั้งขาแล้วเราก็มาพูดกันหน้าวิดีโออะไรเงี้ย
เอออย่างนั้นก็ได้หรือว่าจะถ่ายเป็น music ก็คือ pan มาทิ้วมาอย่างที่ทำให้ดู
ทำแล้วก็ทำเป็นร้องไห้
ประมาณนั้นน่ะ
ปล่อยไปโอดคู่การถ่าย MV เพลง ข้อสรุปก็คือว่าสามารถใช้งานได้จริง เหมาะกับกล้องและเลนส์ระดับ Entry เลย หรือ Mirrorless หรือ
ใช่ครับ
Compact ก็ได้ 100D 700D ก็ได้
support ทั้งภาพนิ่งทั้งงานวิดีโอน้ำหนักเบาถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่ผมว่าคุณน่าจับตัวนี้นะเอาไปลองเล่นเอาไปลองดูสามารถหาซื้อกันได้แล้วนะครับ
ทั้ง ที่
ilovetogo.com/shop
โอเคเนาะงั้นวันนี้ก็คงพอแค่นี้ คลิปหน้าเรามีอะไรมานำเสนอ ก็คอยติดตามนะคะ
โอเคครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ